สวัสดีครับ ผมสุพจน์นะครับลีฟรัตนคุณ เป็น Coffee Specialist ของ Aroma Group นะครับ วันนี้เราจะมาให้ความรู้กันในเรื่องของการเป่านมนะครับ การเป่านมนี่มีความสำคัญมากเลยกับการทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นคาปูชิโน่ร้อน ลาเต้ร้อน หรือการนำโฟมนมเนี่ยไปใช้ตกแต่งเครื่องดื่มตัวอื่นนะฮะก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องมาดูก่อนว่านมที่ใช้เป็นนมสด ต้องเป็นนมสดพาสเจอไรส์แช่เย็นนะครับ โดยที่เดี๋ยวหยิบออกจากตู้ให้ดูเลยนะ อ่า นมอย่างนี้นะครับแช่เย็น จากนั้นก็เทลงไปใน pitcher ประมาณครึ่งหนึ่งของ pitcher นะครับเหยือกเนี้ยประมาณห้าร้อยซีซี ก็จะเทลงไป นมเนี่ยต้องเป็นนมสดแช่เย็นนะครับ เพื่อยืดอายุการ steam เนี่ยให้ได้นานขึ้น แล้วก็ทำให้โฟมนมเนี่ยเนียนมากยิ่งขึ้นด้วย ทีนี้เราก็ได้ละนมที่ใช้ก็จะประมาณครึ่ง pitcher อยู่ประมาณนี้นะครับ จะเห็นรอยเย็นๆของเขา หรือว่าจะเป็นข้างในก็จะอยู่ประมาณครึ่ง pitcher จากนั้นต่อไปการ steam ก็ต้องเริ่มจากเขาเรียกว่าเปิดน้ำนะครับ ที่อยู่ในตัวหัวก้าน steam เนี่ย ออกก่อนนะครับ ถ้าเปิดโดยตรงบางทีอาจจะกระเด็นใส่เราอาจจะใช้ผ้าเนี่ยปิดไว้แล้วก็เปิด โอเคนะครับ ถ้าไม่เปิดเนี่ยนมน้ำเนี่ยมันก็จะลงไปอยู่ในตัว น้ำนมของเรา มันก็จะทำให้ คุณภาพของนมเนี่ยลดน้อยลงไปนะครับจากนั้นก็จุ่มวิธีนี้สำคัญมากนะครับ ว่าจะเอียงก้านตรงจะหรือว่าจะบิดนิดหน่อยจะจุ่มไปตรงไหนดีเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะฮะ ก็จะจุ่มไปประมาณครึ่งของหัวก้าน steam นะฮะจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ จากนั้นเราก็จะ ขยับ pitcher ไปนิดนึงเบี่ยงไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ แต่อย่าให้ไปติดมากนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเบี่ยงนิดนึง อยู่อย่างนี้นะครับครึ่งของหัวก้าน steam จะสังเกตนะครับ จากนั้นเราก็จะเปิด ขึ้นให้สุด ให้นมมันหมุนไปในทิศทางเดียวกัน จากนั้นก็ใช้มือประคองไว้นะฮะ แล้วก็ ใช้มือจับดูว่าความร้อนได้หรือยัง อย่างนี้ได้ละเราก็ปิด อ่า จะสังเกตว่าเราก็จะได้โฟมนมที่หนานุ่มนะฮะ จากนั้นเราก็อย่าลืมที่จะต้องทำความสะอาดตัวก้าน steam ด้วย หลังจากที่เป่าเสร็จนะครับ เช็ดพร้อมกับเปิดไล่อีกครั้งหนึ่ง โอเค จากนั้นเราก็จะได้โฟมนมที่หนานุ่มนะครับเหมาะสำหรับการเทคาปูชิโน่หรือจะเป็น ลาเต้อาร์ตหรือจะทำเป็นเครื่องดื่มตัวอื่นนะครับสังเกตโฟมนะครับ โฟมก็จะหนาวันนี้ อืม โอเค สิ่งสำคัญของการเป่านมเนี่ยจะอยู่ที่ตัว เทอร์โมมิเตอร์ด้วยนะฮะว่าเราต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์มาวัดว่าความร้อนเราได้ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสหรือเปล่าหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาฟาเรนไฮต์หรือเปล่านะฮะเราควรที่จะใช้เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยจุ่มไว้ตลอดในช่วงสัปดาห์แรกๆแต่พอเราเริ่มคุ้นแล้วเนี่ยเราค่อย เลิกที่จะใช้เทอร์โมมิเตอร์ได้หรือจะตรวจสอบโดยสัปดาห์ละครั้งถึงสองครั้งก็อยู่ที่ตัวบาริสต้านะครับอันนี้คือการให้ความรู้ในเรื่องของการสตรีมนมนะฮะถ้าเกิดว่าท่านไหนมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถคลิกหรือเข้ามาสอบถามในหัวข้อของการถามตอบของบาริสต้าคลินิกได้นะครับถ้างั้นการให้ความรู้เรื่องการสตรีมนมหมดเพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ